ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าหัวข้อหนึ่งให้ฟังนะครับผมที่ผมสนใจมากๆเลยนะ แล้วผมก็ลองไปนั่งดูๆมานะครับผม นั่นก็คือกิจกรรม FANTASY นะครับ ไอ้นักเตะพวก FANTASY พวกนี้นะครับ OVR เนี่ยจะสามารถปรับเพิ่มได้นะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าจะปรับเพิ่มยังไงนะครับ ผมก็เลยอยากรู้นะครับว่ามันจะมีโอกาสปรับเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเนี่ยไอตัวพวกนี้ตามความคิดเห็นของผมนะ ก็เดี๋ยวจะไปเปิดดูมันมีวิธีดูอยู่อะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน ก็เผื่อใครอยากจะรู้นะครับว่ามีโอกาสเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะ OVR สำหรับตัว FANTASY พวกนี้นะครับ ก็ถ้าตรงเงื่อนไขอะ OVR เพิ่มได้มากสุดก็คือสองเลยนะครับผม อย่างตัวเนี้ยก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสิบสามได้เลยนะ กราเบรียลนี่ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบสามได้เหมือนกัน วาลาโฮวิชนี่ก็เหมือนกันนะครับผมทุกตัวเลยนะในกิจกรรมนี้นะครับ เออ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันแล้วกันว่ามันจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แล้วก็นอกจากดูนะครับว่า OVR มันมีโอกาสปรับเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะ ก็จะมาพูดแนะนำด้วยนะครับว่านักเตะในกิจกรรมนี้ตัวไหนน่าสนใจนะครับผมสำหรับความคิดผมนะ ก็น่าจะมาพูดสองหัวข้อนี้ให้ฟังนะครับในคลิปนี้นะครับ ยังไงนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะเพื่อนการไม่เสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่านักเตะ FANTASY เนี่ย OVR จะเพิ่มได้ยังไงนะครับผมเงื่อนไขแรกเลยนะครับ ก็จะดูที่ผลงานนะครับผมผลงานก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือผลงานส่วนตัวนะครับ แล้วก็ผลงานของทีมนะครับผมซึ่งผลงานที่จะดูเนี่ยก็จะดูจากแมตช์นะครับผมที่เตะนะครับในลีกเท่านั้นนะครับผมไม่นับในบอลถ้วยหรือในอะไรก็ตามนะนับแต่ในลีกนะครับผมแล้วก็จะนับตั้งแต่วันที่หกนะครับผมเดือนหน้านะครับผมหลังจากวันที่หกก็จะดูผลงานนะครับทั้งหมดสี่เกมนะครับผมเอามาเก็บเป็นสถิติแล้วก็เอามาเพิ่ม OVR ให้นักเตะในกิจกรรม FANTASY นะครับผมโดยผลงานส่วนตัวนะครับจะดูจากอะไรบ้าง ถ้าเป็นนักเตะในตำแหน่งเกมบุกนะครับผมกับกองกลางอะไรพวกนี้ จะต้องยิงสองประตูหรือสองแอสซิสต์นะครับผม โอ อาร์ ก็จะบวกหนึ่ง ถ้าทำได้ภายในสี่เกมนะ ส่วนถ้าเป็นกองหลังนะครับผม ก็จะต้อง ไม่เสียประตูนะครับ ก็คือเก็บ clean sheet นั่นเองนะครับผม เก็บ clean sheet แค่สองเกมนะครับผม เพราะมันบอกว่าสอง clean sheet นะครับ ก็คือจากสี่เกมอ่ะ ต้องมีสองเกมอ่ะที่ไม่เสียประตูนะ สำหรับนักเตะกองหลังนะครับผม โอ อาร์ ก็จะบวกหนึ่งนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขผลงานส่วนตัวนะครับของนักเตะตำแหน่งกองหน้ากองกลางแล้วก็กองหลังนะครับผม ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผลงานของทีมล่ะ จะต้องทำยังไงวะถึงจะเพิ่มนะครับ ผลงานของทีมนะครับ ดูง่ายๆเลย ภายในสี่เกมนี้นะครับ ทีมห้ามแพ้ครับผม ห้ามแพ้ก็คือชนะหรือเสมอก็ได้นะ ก็จะทำให้ โอ อาร์ บวกหนึ่งนะครับผม แล้วนี่ก็คือเงื่อนไขทั้งหมดนะครับ ที่จะทำให้นักเตะ โอ อาร์ เพิ่มนะ ของกิจกรรม FANTASY นะครับผม แล้วเราจะดูยังไงล่ะ ว่านักเตะเนี่ยมีโอกาส โอ อาร์ จะขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เราลองไปดูแมตช์ หลังจากวันที่หกอ่ะ ในลีกนะครับ ของนักเตะนั้นๆนะครับ แล้วเราก็ลองดูว่าเจอทีมแข็งอะไรแค่ไหนยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ก็ตัวอย่างแรกนะครับ นั่นก็คือกาเบรียลนะครับผม Individual คือผลงานส่วนตัวนะ คลับก็คือทีมนะครับผม ก็คือสอง clean sheet แล้วก็ผลงานของทีมต้องไม่แพ้ ก็จะ โอ อาร์ บวกสองนะ เพิ่มได้มากสุดก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสิบสามนะครับผม สำหรับ กาเบรียลนะครับผม โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ในกิจเนี้ยเพิ่มได้มากสุดคือหนึ่งร้อยสิบสามนะทุกคน อ่ะแล้วทีนี้มันแมตช์ที่มันจะเตะเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยที่อาร์เซนอลจะไปเจอในลีกนะครับผม หลังจากวันที่หกอ่ะ ก็จะมีเตะวันที่แปด วันที่ยี่สิบ วันที่สิบห้านะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้านะครับไหม ก็จะเจอนิวคาสเซิล เจอ นอตติงแฮมฟอเรสต์เนาะ แล้วก็เจอไบรตัน แล้วก็เจอวูฟนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆแล้วอาร์เซนอลตอนนี้ ไม่อยากแพ้อยู่แล้วครับ ถูกไหม เพราะว่าอยากจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกถูกปะ ดังนั้นเนี่ยเกมที่เหลือของอาร์เซนอลเนี่ยใส่เต็มแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่าเนี่ย ไอ ไม่แพ้อาร์เซนอลน่ะมีสิทธิ์อยู่นะ เออพอโค้ชมันต้องใส่เต็มอยู่แล้ว ถูกต้องปะ อาร์ โอ อาร์ กาเบรียลเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์บวกหนึ่งอยู่ แต่ว่า keep สอง clean sheet เนี่ยผมว่ามันไม่ง่ายนะ เออสำหรับกาเบรียลเนี่ยซึ่งเป็นกองหลังเนี่ย ถูกไหม เพราะว่าเอาจริงๆอาร์เซนอลนี่โดนยิงแทบทุกนัดนะ เท่าที่ผ่านๆมานะครับอ่ะแต่ผมก็ไม่ใช่แฟนนอน ผมไม่ได้ดูทุกเกม ผมก็ไม่ชัวร์หรอก แต่ผมว่ามันไม่ง่ายนะสอง clean sheet ในสี่เกมเนี่ย เออแต่ก็ไม่แน่หรอกอ่ะมันก็มีสิทธิ์นะผม เออดังนั้นเนี่ย กาเบรียลจะขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบสามได้ไหมก็ไม่แน่อะก็ต้องดูรอดูผลงานไป แล้วดูจากทีมที่เจอเนี่ยอะ อย่าง นิวคาสเซิลนี่โอ้โหตอนนี้ก็ผลงานดีนะ แล้วอย่างหนึ่งพรีเมียร์ลีกอะ บอลมันแบบ มันพร้อมยิงกันทุกเมื่ออยู่แล้วอะครับ ถูกปะ เออไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่แล้วยิ่งช่วง ท้ายๆแบบนี้ด้วยนะ ทีมไหนจะตกชั้นหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องเล่นเต็มที่เหมือนกัน รับรองนะครับ มันแน่นอนนะ เออ สำหรับกาเบรียลเนี่ย มีลุ้น ถามว่าลุ้น หนึ่งร้อยสิบสอง ได้ไหม ผมว่าได้ แต่ หนึ่งร้อยสิบสาม เนี่ย โอกาสอาจจะน้อยหน่อย เออ สำหรับความคิดผมนะ แต่ก็เป็นไปได้นะ หนึ่งร้อยสิบสาม มันก็ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์นะครับผม ยังไงเพื่อนๆคิดยังไงนะครับ ก็ลองพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผม สำหรับ ผลงานของอาร์เซนอลนะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาไปดูอีกสักหนึ่งตัวละกันนะครับ ผมคงพาไปดูหมดทุกตัวไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าพาไปดูหมดทุกตัวนะครับ คลิปแม่งน่าจะไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีแน่นอนนะครับผม ก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่าวิธีการดูมันยังไงนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูตัวไหนก็ลองไปดูเอาเองกันได้นะครับผม มันไม่ยากเลยครับ แค่ search ใน Google ก็รู้แล้วว่าว่าทีมไหนจะเจออะไรนะ หลังจากวันที่หกนะครับผม เอาแค่ในลีกนะครับผมขอย้ำแค่ในลีกนะ สี่เกมนะครับผม ตัวต่อไปเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ยอเรนเต้นะครับผม เพราะว่าหลายๆคนน่าจะเติมพาร์ทเล็กนะ เออ แล้วก็น่าจะมีตัวนี้กันเยอะนะครับผม หลายๆคน ก็ลองไปดูดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับผม โดย สี่ เกมของทีมแอตมาดริดนะครับ ก็จะเจอ สี่ ทีมนี้เลยนะครับผม เอลเซ่นะครับ โอซาซูน่า เอสปันยอนนะครับ แล้วก็เรอัลโซเซแดดนะครับผม คือกองหน้ากับกองกลางเนี่ยมันต้องยิงประตูหรือแอสซิสต์นะครับผม ดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยนะ นักเตะ ที่อยู่ในสองตำแหน่งนี้นะ ต้องได้ลงสนามก่อนนะครับผม ถ้าไม่ได้ลงสนามในสี่เกมนี้ก็คือจบเลยนะ เออ ไม่เหมือนกองหลัง กองหลังเนี่ยถ้าไม่ลงสนามแต่ทีมดันไม่เสียประตูมันก็ยังได้นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็คือต้องลุ้นให้ได้ลงสนามก่อนนะครับผม แล้วก็ไปลุ้นยิงกับแอสซิสต์อีกทีหนึ่งนะ ให้ได้สองลูกนะครับผม ในสี่เกมนี้นะครับ แล้วถ้าถามผมนะครับว่ายอเรนเต้มีโอกาส โอ อาร์ จะเพิ่มไหม ผมคิดว่ามีนะ อาจจะเพิ่มหนึ่งอะไรเงี้ย สองก็อาจจะยากหน่อย เอาจริงๆแทบทุกตัวผมว่าเพิ่มหนึ่งอ่ะมีโอกาสหมดเลยนะ แต่เพิ่มสองอ่ะผมว่ายากว่ะ เออ เพราะว่ามันต้องดูหลายๆอย่างเนาะ เอางี้ดีกว่า ถ้าเพื่อนๆคิดว่านักเตะตัวไหนว่าจะเพิ่มสองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบมั่นใจมากๆเลย ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยสิ เออ ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าตัวไหนแม่ง โอกาสสูงสุดนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะ เออ ผมเลยมาถามนะครับผม แต่จริงๆผมว่าน่าจะเป็นพวกกองหน้าอะไรพวกเนี้ยที่แบบผลงานดีๆนะตอนนี้นะผมกำลังยิงทุกนัดอะไรเงี้ย เออ ผมว่ามีสิทธิ์สูงกว่ากองหลังนะ ถ้าถามความคิดส่วนตัวของผมนะ สำหรับการดูโอกาสนะครับว่า โอ อาร์ จะเพิ่มมากน้อยแค่ไหนก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ลองมาดูดีกว่านะว่าในกิจกรรม FANTASY เนี่ยมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ตามความคิดเห็นของผมนะ เอาจริงๆนะ ก่อนอื่นเลยนะ ผมอยากให้ทุกคนวางเรื่องเพิ่ม โอ อาร์ ทิ้งไปก่อนครับ ไอ้เรื่องเพิ่ม โอ อาร์ เนี่ยผมว่า มันเป็นแค่ส่วนทำให้นักเตะพวกนี้ดูแบบมีอะไรน่าลุ้นมากขึ้นแค่นั้นแหละ แต่ถามว่าถ้าอยากจะเอามาใช้งานอ่ะ ผมว่าเลือกจากความชอบของเราดีกว่า เออ ให้มองเรื่อง โอ อาร์ เพิ่มเป็นของแถมนะ เออ ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะบอกนะผม ถ้าอยากจะเลือกตัวไหนมาใช้งานนะนะ แล้วนักเตะตัวไหนนะที่ผมสนใจนะผมสำหรับกิจกรรมเนี้ย ผมว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สามตัวเนี้ย อ่ะ ผมว่าเก่งทั้งสามตัวเลยนะ เออ ส่วนพวกร้อยสิบเนี่ย ผมว่าก็เก่งหมดอีกอะ ก็เก่งหมดอีกอะแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความอึดหน่อย อย่างดิบาร่าเนี่ยความอึดมันไม่ได้เยอะมากนะ มันแปดนะครับผมซานเชสนี่ก็เหมือนกันความอึดก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็อาจจะต้องหาสำรองหน่อยอะไรเงี้ย เออแต่ถามว่าน่าเล่นไหมสามตัวนี้ น่าเล่นนะแวนเนอร์นี่ก็น่าเล่น เท้าห้าห้าสี่ดาว มีเลี้ยงเร็วนะครับ รูปร่างก็โอเคนะครับ stat ก็คือดูดี เออ stat ดูดีมากๆเลยนะ ส่วน ร้อยสิบยอเรนเต้นี่ก็น่าเล่น ผมว่ามีความเร็ว แล้วก็ stat เกมรับก็ดีนะครับผม work rate สูงสูงมีเลี้ยงเร็วรูปร่างดี แต่เสียตรงสามดาวอะผมว่า แต่เรื่องการส่งการอะไรคือไม่น่าเกลียดเลยนะเนี่ยร้อยห้าสิบส่งไกลร้อยสี่เจ็ดอะไรเงี้ยแล้ว boost เป็นส่งไกลด้วย ผมว่าตัวนี้ อารมณ์อาจจะคล้ายๆ เบลลิงแฮมอะไรอย่างนี้เลยนะ เออถ้าถามผมสำหรับยอเรนเต้นะครับผม ก็เป็นตัว pass ที่ดีอะเออเป็นตัว pass ที่ดีเอาไปใช้งานได้แน่นอนนะตัวนี้นะครับ มีโตมานี่ก็น่าสนใจ ผมชอบนะ ส่วนตัวแล้วผมชอบมีโตมานะ แต่ว่าความอึดน้อยไปนิดนึงกับเท้า เออ เท้าอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ก็ถ้าจะเอาไปเล่นก็อาจจะต้องมีสำรอง หรือก็ไม่ก็เอามิโตมะไปเป็นสำรองนะครับผม ก็สามารถเล่นได้นะ เพราะว่ามิโตมะร่างที่เก่งสุดก็น่าจะตัวนี้แหละ ร่างที่ผ่านมาไม่มีเนาะใช่ไหม หรืออาจจะไปรอ ที โอ ที เอส หรอ ที โอ ที เอส ก็ไม่แน่นะมิโตมะเพราะว่ามีให้โหวตอยู่นะผม ยังไงใครอยากได้มิโตมะร่างใหม่แบบสุดๆ ก็ลองไปโหวต ที โอ ที เอส กันได้นะครับผม อาซานี่ก็น่าเล่นนะ แอนโทนีก็น่าเล่นนะครับผม ตัวนี้ก็ได้ อากายาผมเฉยๆอ่ะตัวนี้น่าเล่นนะครับ ผมว่า ดูดีจัดเลยนะตัวเนี้ย เออเนี่ยสูงร้อยเก้าสี่นะครับ มีเลี้ยงเร็ว แล้วก็เป็น boost กองหน้าตัวเป้า น่าจะเป็นสายเปิดมงอะ่ะ แล้วดูค่ามงเดิมๆนี่ร้อยสี่เก้าอ่ะ ตัวนี้น่าจะมงคมมากๆเลยนะ เออถ้าใครอยากเล่นตัวเปิดมงอะไรอย่างนี้ก็แนะนำอยู่นะตัวนี้ผมคิดว่านะครับ เท้าห้าห้าด้วย สุดอยู่อ่ะ เออ อาร์ ดับเบิลยู วี ตัวนี้นะครับ อ่ะ boost เป็นฝีเท้านะ แต่เอาจริงๆแล้วถ้าราคาขนาดนี้นะ ผมว่าไปเล่นเตโออะไรพวกนี้ดีกว่า ไม่ก็ฮาคิมี่อะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกันกายานี่ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ด้วย เอาจริงๆ แอล บี อาร์ บี อ่ะ ผมว่าไปเล่นเตโอฮาคิมี่ดีกว่าถ้าราคาเท่านี้นะ เออ แอล บี อาร์ บี อาร์ ดับเบิลยู บี แอล ดับเบิลยู บี อะไรด้วยนะครับผม อ่ะแล้วก็ซิโซโก้ซิโซโก้ ซี ดี เอ็ม ตัวนี้ถามว่าน่าเล่นไหมก็ได้อยู่นะ มีความเร็วนะครับ พลังเกมรับก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย ดูดิ มีความแข็งแรงเนี่ย ความแข็งแรงต้องร้อยสี่เอ็ดแม่งโคตรเยอะเลยนะ <laughs> เยอะจัดเลยนะ ขนาดไม่มี boost มีอะไรบวกด้วยนะ เออ แล้วก็ work rate เป็นกลางสูงด้วย มีร่างกายแข็งแรง สูงใหญ่ด้วยนะครับ สูงตั้งร้อยแปดเจ็ด อารมณ์เหมือนเวียร่าแน่เลยตัวใหญ่ๆนะ แต่ถามว่าหม่งดีเท่าเวียร่าไหมคงไม่ เพราะว่าเวียร่ามันมีหม่งส่งพลังด้วยนะครับผม แล้วก็การส่งใกล้ส่งไกลอะไรก็ไม่ได้แย่นะร้อยสี่สิบสองค่า เออ น่าสนใจนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจ ถ้าอยากจะเอาไปเล่นอะไรเงี้ย เล่นได้ผมว่าเล่นได้ตัวเนี้ย ตัวนี้ผมเฉยๆนะ เพราะว่าเท้ามันไม่ค่อยดีนะครับผม เออ แล้วก็กองหน้าระบูเป็นตัวต่ำด้วย เท้ามันควรจะดีกว่านี้นะ เท้าสามห้านี่ไม่ไหวนะครับผม อุนติตี้อ่ะ อุนติตี้ ซี บี ตัวนี้นะครับ เอาจริงๆผมว่ามันก็เล่นได้นะ แต่ว่าน่าเล่นเท่า ซี บี ก่อนหน้านี้ไหมอะไรพวกนี้ผมว่าไม่ว่ะ ตัว ซี บี ในตลาดอะไรพวกนี้ยังน่าเล่นกว่านะครับ ซี เอ็ม ตัวนี้เท้าห้าห้าสี่ดาวนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็น่าเล่นอยู่นะ เท้ามันดีนะ ดาวก็สี่ด้วยนะครับผม ก็น่าจะเล่นไม่ยากอะ สำหรับอาจจะเป็นสำหรับมือใหม่ปะ เพราะถ้ามือเก่าก็จะมีตัวให้เลือกเยอะนะ สำหรับ ซี เอ็ม อาจจะเป็นเปเล่อะไรเงี้ย ใครมีเปเล่อยู่ก็ไม่ต้องมาเล่นตัวนี้หรอก อาจจะถ้าอยากหาตัวถูกๆนะ มันก็น่าจะได้อยู่นะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวราคาก็ลงอีกด้วยนะครับผม หรือจริงๆอารมณ์มันอาจจะคล้ายอะไร เมสันเมาส์ปะ เมสันเมาส์ก็ ซี เอ็ม เท้าว่าห้าเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมว่าช้าไป ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ ซี บี มันเนี่ย ร้อยห้าเก้าแปดเอง ผมว่าช้าไปหน่อยนะครับ ไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ โบเว่นอะ อาร์ เอ็ม นะครับ โบเว่น โบเว่นนี่ผมว่ามันก็ไม่น่าเกลียดนะ ความอึดอะไรก็เยอะนะครับ แต่เท้าก็ไม่ค่อยดีมาก เออ แต่ถามว่ามือใหม่เล่นได้ไหม ผมว่าได้ ใครหา อาร์ เอ็ม อยู่อะไรเงี้ย แต่จริงๆนะ ไปเล่นปาต้าอะไรเงี้ยอาจจะดีกว่า ปาต้าตัว Future Star นะครับผม สำหรับ อาร์ เอ็ม อะ ตำแหน่งเดียวกันเลย อ่ะ ตัวนี้ ซี เอ็ม อ่ะ ผมว่าเท้าไม่ดี แต่ว่า stat อย่างอื่นมันก็พอเล่นได้อยู่นะ เออ ความเร็วอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่ารูปร่างมันสูงมากเลยนะ <laughs> ตัวนี้ คือถ้ามันวิ่งเร็วอ่ะ ผมว่าแม่งโกงอ่ะ เออ พลังแฝงอะไรก็ไม่ได้แย่นะครับ ตัวนี้ถ้าจะเอาไปเล่นไม่น่าเกลียด แต่ก็ต้องอาจจะสำรองไหม ตัวนี้หาสำรองราคาถูกๆ ซี เอ็ม อ่ะ ก็ตัวนี้ได้อยู่แหละ ซี เอ็ม ตัวนี้ผมเฉยๆนะ เพราะว่าเท้านะครับผม เท้ามันไม่ค่อยดีอ่ะ ผมว่า ซี เอ็ม เท้ามันควรจะดีกว่านี้นะ อย่างน้อยควรจะเป็น สี่ห้า หรือ ห้าห้า อะไรอย่างงี้นะครับผม ก็ข้ามไปเลยนะ อาร์ เอส ที ตัวนี้นะครับ เอส ที ตัวนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเท้าสองเนี่ย ตั้งแต่ผมเล่นมาผมเพิ่งเคยเห็นตัวนี้เท้าสองนะทุกคน ใครเคยเห็นตัวไหนเท้าสองบ้าง อ่ะไม่นับโกอ่ะ โกอาจจะมีแหละ เออ แต่โคตรแปลกอ่ะ ตัวนี้แสดงว่าแม่งใช้แต่เท้าขวาป่ะ เป็นกองหน้าที่ใช้แต่เท้าขวา ถูกไหม สูงร้อยเก้าสิบมีหม่งทรงพลังนะครับผม เออ ก็เปิดหม่งมือใหม่ได้อยู่แหละ เพราะว่าค่ากระโดดกับค่าการหม่งมันเยอะนะครับ ตัวเนี้ย เออ ผมว่าถ้า ถ้าจะเอาไปแบบ ไปเปิดหม่งแบบหาตัวเล่นหนุกๆนะ เปิดหม่งอย่างเดียวเลยด้วยซ้ำดีไม่ดีถ้ายิงก็ต้องขวา อย่ายิงด้วยซ้ายเป็นอันขาดเลยนะ <laughs> น่าจะยับอยู่นะ ถ้ายิงด้วยซ้ายนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมว่ามันตัวเล็กไปนิดนึงนะ แล้วก็ stat เกมรับไม่ได้ดีมากด้วยนะ ความแข็งแกร่งก็ต่ำนะครับผมเนี่ย สูงแค่ร้อยเจ็ดสิบเอง ก็ไม่ค่อยแนะนำ ผมชอบ ซี เอ็ม ที่เล่นเกมรับได้ด้วยนะ ถ้าถามส่วนตัวผมแล้วนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมว่าไม่แย่นะ สำหรับมือใหม่ เออ พลังแฝงมันไม่ได้แย่นะ มีเลี้ยงเร็ว แล้วก็มีเล่นเพื่อทีมด้วย แล้วก็บูทเป็นฝีเท้า รูปร่างก็สูงตั้งร้อยแปดสิบ ความแข็งแกร่งมีนะครับผม สมดุลเยอะ อ่ะผมว่าเล่นได้มือใหม่สำหรับตัวนี้นะ สี่ดาวด้วยนะครับ อาจจะเสียเรื่องเท้ามันสามห้า แต่ว่าแบ็คอะเท้าสามห้าผมว่าไม่ได้น่าเกลียดหรอก เอาไปเปิดบอลนะครับเนี่ย การเปิดบอลก็ไม่ได้น้อยนะ ร้อยสามสิบเก้า เออ ถ้าเติมขึ้นไปเปิดก็คงเป็นเปิดบอล เกมบุกอะไรอย่างงี้นะตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ความอึดน้อย แถมสามดาวอีกต่างหากนะครับ กองหน้า ผมว่าอย่าเล่นเลย ไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ ซีเดมตัวนี้ถามว่าเล่นได้ไหม ก็คงได้ แต่ว่าความเร็วปลายมันต่ำไปนิดนึงว่ะ ข้อเสียมันเลยเนี่ย เท้าอะไรดีนะ ความอึดโอเคนะครับ บูทมันก็ไม่ได้แย่ แต่มันอาจจะช้าหน่อย พลังแฝงก็ดี รูปร่างก็ดีนะ เออ แต่เสียดายตรงความเร็วว่ะ ถามว่าเล่นได้ไหมมือใหม่อะผมว่าได้ ตัวนี้ไม่น่าเกลียดนะมือใหม่ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้มีความเร็วนะครับ ความเร็วดีนะ เออ ความเร็วดีเลย แต่ว่าเท้านะครับ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็ work rate นะครับผม ความอึดก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้แย่หรอก เออ แต่ว่าติดเรื่อง work rate กับเท้าอ่ะ ถ้าถามผมนะ แต่ถ้าถามว่ามือใหม่สุ่มได้เนี่ยเอามาเล่นได้ไหมได้ครับ เล่นได้ผมมาเล่นได้ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ อาจจะเสียเรื่องเท้า ความเร็วมีนะครับ stat เกมรับโอเคนะเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับผม พลังแฝงก็เยอะนะครับ รูปร่างก็โอเคนะ เออ ตัวนี้เล่นได้ เอาจริงๆร้อยห้าตัวนี้เนี่ยร้อยห้า ซี เอ็ม ตัวนี้ผมว่าน่าเล่นกว่าร้อยหกตัวนี้อีก ถ้าถามผมนะ เออ แล้วก็ร้อยห้าตัวนี้นะ ผมว่าเฉยๆว่ะ ไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ อย่างปาต้า อย่างที่ผมบอก Future Star นะ แนะนำนะครับ ถ้าอยากหา อาร์ เอ็ม ที่ดีๆนะ แล้วก็วิมเมอร์ตัวนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้ไม่แย่นะ ถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้นะครับ เนี่ยตำแหน่งเดียวกันเลยเนี่ย อ่ะ ผมว่าตัวนี้ดีกว่าเยอะเลย เออเนี่ย แต่ก็ถ้าจะเอาไปเทียบกับปาต้าก็ ปาต้าก็ยังดีกว่านะ ผมว่า อ่ะ ตัวนี้จะดีกว่าปาต้าตรงมีเลี้ยงเร็ววะ เพราะว่าปาต้ามันไม่มีเลี้ยงเร็วนะผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถามว่าน่าเล่นไหมผมว่าไม่ ตัวเล็กนะครับ บูทขัด เป็นหน้าเป้าแต่ตัวมันนั้นไม่สูงใหญ่นะครับ ค่ากระโดดก็ไม่เยอะนะครับผม เออ ความแข็งแกร่งอาจจะเยอะ สมดุลอาจจะเยอะจริงอะแต่ว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่าว่ะผมว่า ทั้งหมดก็เท่านี้เลยนะสำหรับนักเตะที่ผมว่าโอเคนะผม ผมก็พูดให้ฟังคร่าวๆแล้วแหละ เออว่าผมรู้สึกยังไงนะสำหรับนักเตะทั้งหมดนี้ในกิจกรรม FANTASY นะครับผม ก็ขอเน้นย้ำนะว่าถ้าใครอยากจะซื้อมาเล่นมาอะไรเงี้ย เอาจริงๆหลายๆตัวมาเล่นได้นะ สบายเลยนะครับผม ก็อยากจะให้มองเรื่อง โอ อาร์ เพิ่มเนี่ยเป็นของแถมแล้วกัน ขอเน้นย้ำเรื่องนี้นะครับผม เอาละครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆนะครับผม ที่กำลังมองหาตัวอยากจะเอามาเสริมทีมนะผมว่าตัวไหนน่าเล่นตามความคิดเห็นของผมนะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม โดเนทนะครับ หรือ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม การกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย